และนี่คือการกลับมาของไมโครโฟนรุ่นยอดฮิตของ Avantone นะครับ Avantone CK7 Plus สวัสดีครับผมก๊อตกิมเลงครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งครับ
คุณล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ที่เมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นรุ่นยอดฮิตสำหรับคนไทยในบ้านเรานะ
ใช่ก็คือตอนนี้ก็จะมี CK6 แล้วก็ขึ้นมาเป็น
CK6
CK7 ซึ่งตอนนี้กลับมาแล้ว
มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ CK7 อ่ะได้แบบหายไปจากตลาดของเรานานมาก
หายไปพักใหญ่ๆเลยครับ
ใช่แต่ก็มีคนใช้มาตลอดเพราะว่าเมื่อก่อนจะฮิตมากในแบบ
ครับ ครับ
นักดนตรีหลายแนวนักร้องนะครับอะไรอย่างนี้ก็วันนี้กลับมาอีกแล้ว
กลับมาแล้ว
กับ Avantone CK7 มีอัปเกรดไปด้วยเป็น CK7 Plus Plus นี่จะอัปเกรดยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ตัวใหม่ก่อนเลย
ใช่หรือสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่า Avantone คือแบรนด์อะไรนะครับ Avantone เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตไมโครโฟนนะครับคอนเดนเซอร์หรือผลิตลำโพงอะไรต่างๆอุปกรณ์บันทึกเสียงต่างๆนะครับก็จะโด่งดังในเรื่องการผลิตไมโครโฟน
ครับ
Avantone ก็ได้ออกรุ่นใหม่ล่าสุดมานะครับเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์รุ่นนี้นะครับสำหรับใครที่เคยรู้จักอยู่แล้วก็จะมีพวกอย่าง CK6
ครับ
รุ่นยอดฮิต
รุ่นยอดฮิตก็คือเป็นตัวเริ่มต้นด้วยครับ
ที่มีแบบ หลายๆคนใช้เลยพวกดารานักร้องศิลปินก็ใช้งานกันเยอะ
นักร้อง cover ตามแพลตฟอร์มต่างๆมักจะเห็นตัวแดงๆเล็กๆนี้ใช่เลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง นั่นน่ะนะคือ Avantone CK6 รุ่นยอดฮิตจริงๆก็ CK7 ก็มีด้วย
ครับ
ในหมู่ cover นะครับแล้วก็วันนี้กลับมาในรูปแบบของการอัปเกรดรุ่นใหม่นะครับมันจะมีความพิเศษยังไงไปดูกันไหม
ครับ ไปดูกันเลยไป
มาดูกันที่ตัว body ครับ
ตัว body ก่อน
body เนี่ยสียังคงคอนเซปต์เป็น red wine เหมือนเดิมก็คือสีแดงสด
ครับก็คือเป็นเหมือนเป็นแดงแบบว่าเป็นแดงแบบเงิน
คล้ายๆไวน์แดง หรูหราหรูหรา
เป็นเงาเงา
นะครับ grille ก็ปกตินะครับปี grille สไตล์คลาสสิกนะครับ
ครับ ครับ
ที่สำคัญนะครับCK7 เนี่ยคือความพิเศษจะต่างกับ CK6 ตรงที่ว่าตรงนี้จะมี Polar Pattern ขึ้นมา
ปรับได้3แบบ
3 แบบทั้ง Cardioid
มีอะไรบ้างครับ Omni Figure eight
Figure 8 ใช่ครับ
3แบบ
แล้วด้านหลังก็จะมี pad ให้ด้วย
ครับ
ปุ่ม pad ก็-10 dB ปุ่ม High Pass Filter ก็จะเป็น
ครับ
Low Cut
ตอนนี้ก็คือจ่ายไฟ 48 โวลต์ปกติ
รุ่นนี้เชื่อมต่อแบบ
ใช้ XLR ปกติ
XLR นะครับ เพราะว่าเป็น ไมค์ FET แต่เป็น FET Condenser แบบ Class A โอเค ไปดูสเปคกันเลยครับ
เราไปดูสเปคกันเลยครับ
ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ Large Diaphragm วงจรเนี่ยเป็นแบบ FET Condenser Diaphragm ของเขาเนี่ยใช้เป็นแบบ
ไมล่า
Mylar Diaphragm ก็คือมี Diaphragm แบบทองอ่ะขนาดใหญ่ประเภท Mylar แล้วก็ขนาดของ Diaphragm เนี่ยรู้สึกจะ 34 มิล ซึ่งค่อนข้างใหญ่นะคุณล็อบบี้
ครับถือว่าค่อนข้างใหญ่เลย
ค่อนข้างใหญ่ไหม
รับเสียงต่ำได้ดีด้วย
ใช่ แล้วตัวนี้เป็น diaphragm แบบพรีเมียมครับผมที่สำคัญนะครับ
ครับ
ตัวนี้ปรับ polar pattern ได้ 3 แบบทั้ง cardioid omni figure eight ที่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์
ครับ
ถึง 20,000 เฮิรตซ์
ครับก็คือเป็นมาตรฐานเลย
นะครับก็ มาตรฐานเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วก็รองรับความดังสูงสุดได้ที่ 139
ครับโห 139เลยมันดังประมาณไหนครับ139คุณลองดังให้ดูหน่อยครับ
dBL ใช่ โห มันดังแบบเครื่องบินอ่ะ
โอ้
มันแบบว่า
มันก็คงจะไม่มีเครื่องดนตรีที่มันดังขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ118
แบบใช่ ใช่ใช่ก็รองรับความดังได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับ แผงวงจรก็เป็นแบบ FET Class A ก็คือตัวนี้จะมีพวกประจุ
ครับ ครับ
capacitor R ต่างๆ เป็นแบบพรีเมียมด้วยเขาใช้แบบพรีเมียมเลย
ครับ
แล้วก็
เขาเรียกว่าตัวขยายเสียงแคปซูลของมันเนี่ยเป็น class A ขยายเสร็จก็ผ่านขยายอีกรอบนึงผ่าน transformer ด้วย
ถูกต้อง ครับ ใช่ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี transformer อีก
ครับเป็นก็เรียกว่าเป็น class A แบบเต็มรูปแบบ
ถูกต้องก็ค่อนข้างครบนะ
ครับ ครับ
เหมาะสำหรับอัดร้องอะคูสติกกีตาร์
ครับ
ไวโอลินกลองอะไรต่างๆ
อืม
อัด headroom อะไรได้หมดเลย เพราะว่าเขาทำมาเพื่อรองรับการบันทึกเสียงแบบทุกรูปแบบ
ครับก็คือรองรับความดังที่สูงแล้วก็ให้สวิตช์ตัว
ใช่
pad มาด้วยเผื่อแบบเราไปเจอเครื่องดนตรีที่
ใช่
มันดังมากเราไม่อยากให้ gain มัน peak เราก็
ใช่
pad ลงมา
ในสเปคนะครับจะมีค่า sensitivity ประมาณ -38 ก็คือค่าความเพี้ยนต่ำมากเวลาแบบบันทึกเสียงเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะเชื่อใจได้ว่ามันจะให้เสียงที่ธรรมชาติแน่นอน
อืมครับ ครับ เราไปเจอเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงที่มันเบามากๆเราสามารถที่จะ boost gain ขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องกังวลเรื่องน้อยด้วยครับ
ค่าความเพี้ยนอะไรประมาณนั้น โอเค มาดูของแถมในกล่องไหมครับคุณล็อบบี้
อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างครับผม
อยากรู้ใช่ไหม ก็ ดูเอง
ผมอยากให้คุณบอก
<laughs> อ๋อโอเค
อยากให้คุณบอก
ในกล่อง
อยากให้คุณก็ซี่บอกว่านอกจากตัวไมค์แล้วเนี่ยมีอะไร
ครับ ในกล่องก็จะมีกล่องนะครับ
ผมเห็นแล้วว่าเป็นกล่องผมแค่อยากรู้ว่ามันเป็นกล่องแบบไหนคุณลองเปิดให้ดูหน่อยครับผมครับ
กล่องก็จะมีเฮ้กล่องเปล่า
เฮ้ย
กล่อง
เพราะไมค์มันอยู่นี่
พอมาอยู่นี่ในกล่องก็จะมี hard case นะครับเป็นเคสกระเป๋าแบบดีนะครับเปิดปิดได้
ครับ ครับ
สามารถแบบพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้าง แข็งแรงนะ ถ้าผมเอาตีหัวคุณล็อบบี้ก็อาจจะไม่ดีนะครับ
ครับแข็งแรง ไม่ดีแน่ๆครับผมเพราะผมจะตีคืน
แล้วก็จะมี <laughs> แล้วก็จะมี shock mount
ชอบเมาส์
shock mount ตัวนี้เป็นแบบคลาสสิกเหมือนกันครับเป็น
ครับ
shock mount แบบเชือก แล้วก็กันพวก
ไม่ใช่เชือกมันเป็นยางครับผม
มันเป็นยางครับ
ยางเพื่อก
ผมจะพูดผิดนิดนึงก็ไม่ได้เลย
ันสะเทือนกันกระแทกกันสะเทือน
เวลาผมโดนตบปุ๊บก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับกันสะเทือนได้
ใช่ ครับ
มีกล่องไม้อีกสำหรับเก็บไมค์อันนี้ถือว่าจำเป็นนะ
อันนี้อย่ายกไม่ได้
ยกไม่ได้เดี๋ยวเลื่อนปุ๊บเดี๋ยวเขาถ่าย
ยกไม่ได้
insert ไม่ถนัดเท่าไหร่
ใช่ใช่
ทำไมถึงต้องมีกล่องไม้เพราะว่าการเก็บรักษาไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยจะเป็นห่วงคำนึงถึงเรื่องความชื้น
ใช
นะครั่บก็อันนี้ถือว่าได้มีกล่องไม้เอาไว้ให้กันความชื้นได้
กันความชื้นได้ประมาณนึงแล้ว ไมโครโฟนเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนพวกอุปกรณ์ที่มันจะไวต่อความชื้น
ถูกต้อง
ถ้าเราใช้ข้างนอกแล้วเราไม่เก็บไว้แล้วโดนความชื้นในห้องอะไรเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาได้ครับเนี่ย
ใช่ครับ
พวกกล่องไม้จะเป็นการป้องกันความชื้นอย่างดีแล้วก็กันกระแทกด้วยว่าด้านข้างก็จะเป็นโฟม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ อยากฟังเสียงนะคุณลูปี้เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงตรงนี้กันเลย
ครับผม
อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นอยู่ภายในใจ
ครับคุณล็อบบี้ครับ เสียงที่ได้ test ไปนั้นบอกได้เลยว่าน่าสนใจนะ เป็นอีกไมค์คอนเดนเซอร์หนึ่งที่ผมว่าเล็งๆไว้อยู่เหมือนกัน
น่าสนใจ ครับ
ย่านแอร์สวยตัวเนี้ย
ครับ
ย่าน low ก็ไม่ใช่ว่าจะคิริวคิเหร่อะไรนะครับย่าน
ครับ
low นี่มีความหนาเลย และด้วยความที่เป็นรุ่นอัปเกรดอ่ะ
ครับ
ยิ่งเพิ่มความสนใจไปอีก เพราะว่าไดอะแฟรมเขาใช้ไม่เหมือนเดิม
ถือว่าอัดเสียงร้องได้เพราะว่าเหมือนเขาออกแบบมาสำหรับอัดทุกอย่างอะทั้งเสียงร้องเครื่องดนตรีด้วยทั้งย่านความถี่ที่ตอบสนองความไวแล้วก็
ใช่ ครับ
รองรับความดังที่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้คือเป็นไมค์อเนกประสงค์เลยทำมาเพื่อที่จะอัดได้ทุกอย่าง
ใช่ Avantone CK7 Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ 14,900 บาทครับ ก็เป็นไมค์หลักประมาณ 15,000
ครับถือว่าอยู่ใน
ที่ไม่เกิน
ระดับที่
range ไม่เกิน 20,000ใช่ใช่ครบเครื่อง
กลางๆ กลางๆครบเครื่อง
ในการกลับมาก็ถือว่าชัดเจน
ครับหลายๆคนก็ถามหามาเยอะเฮ้ย
ยัง
CK7 เมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ย
ใช่
เอ้ย CK7 ไม่มาแล้ว
มาเป็น 7 Plus
7 Plus นะ
7 Plus นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Avantone CK7 Plus
ครับ
เป็นอีกหนึ่งไมค์คอนเดนเซอร์ที่คุณควร
มี
ลองด้วยควรมีด้วยนะครับ
เอาคนลอง
ใครอยากที่ทดลองสินค้าคุณล็อบบี้
ครับสามารถมาได้ที่โชว์รูม
กิมเล้ง
Kimleng Audio ครับ
อยู่ไหนครับ
บางนาตราดกม.6 ครับ
ใช่ครับสำหรับใครที่ต้องการสอบถามสินค้านะครับ สามารถสอบถามหรือโทรมาได้ที่ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับผม
ครับ ครับผม
แล้ววันนี้ผมกับคุณล็อบบี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะมารีวิวสินค้าตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ได้ครับ
ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ